งั้นเหรอ
เปิดใช้
มีอีกทีมกำลังโจม
กำลังสแกนพื้นที่
กำลังชาร์จ
skill ultimate พร้อมแล้ว
พบศัตรูอยู่ในการต่อสู้
โอ้ดูสิมีคนเตรเข้ามาในพื้นที่ปลอดภัยของเรา
รอสักครู่ กำลังรักษา
กำลังชาร์จเกราะเร็วเข้าเร็วเข้า
ฉันถูกยิง กำลัง reload
ศัตรู
พบเป้าหมาย ศัตรูถูกน็อกแล้ว กำลังทำเครื่องหมาย
ไปที่นี่กันเถอะกำลังรักษา นี่มันนานเกินไปแล้ว
ฉันปลิดชีวิตของศัตรูแล้ว
skill ultimate พร้อมแล้ว
ความจุกระสุนหนักตรงนี้
โอ้ดูสิมีคนเป็นศัตรูนะ
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
ฉันลอยแล้วนะ
กำลังพุ่งไปข้างหน้ากำลังพุ่งไปข้างหน้า
ประทานพลังแห่งการมองเห็น เหลือแค่1 นาที มีวง safe zone อยู่ใกล้ๆ
มีคนอื่นมาและพวกเขาก็ไม่ได้มาขายไก่ให้ฉันด้วย
กำลังพุ่งไปข้างหน้า เปิดใช้ Phase Chamber
กำลังสแกนพื้นที่ ฉันชำระกายด้วย
พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอเอาอีกราย
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
กำลังพุ่งไปข้างหน้ากำลังพุ่งไปข้างหน้า
กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบๆ
กำลังรักษา นี่มันนานเกินไปแล้ว
กำลังมีโว SMG ตรงนี้กำลังพุ่งไปข้างหน้า
กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบๆ เกือบจะถึงแล้วเราอยู่ใกล้วง safe zone
มีก
แผนที่ของคุณเพื่อนำทาง
มีคนอื่นมาและพวกเขาก็ไม่ได้มาขายไก่ให้ฉันด้วย
กำลังสแกนพื้นที่
กำลัง reload
กำลังพุ่งไปข้างหน้า กำลังพุ่งไปข้างหน้า
กำลัง reload โอ้ดูสิมีคนเต็มเตรเข้ามาในพื้นที่ปลอดภัยของเรา
กำลัง reload
รอบที่
กำลังชาร์จเกราะของฉัน
3 เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
รอสักครู่ กำลังรักษา
มีคนยิงมาที่ฉัน
กำลัง reload
มหาเทพมอบพลังแห่งการมองเห็นให้ฉัน
ทางนั้นไปกันเถอะ กำลังพุ่งไปข้างหน้า
กำลังพักรักษาตัว
กำลัง reload กำลังชาร์จเกราะเร็วเข้าเร็วเข้า
กำลัง reload กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบๆ
Skill ultimate พร้อมแล้ว
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว ถึงเวลาเริ่มล่า ฉันถูกยิง จงเชื่อในมหาเทพ
กำลัง reload กำลังชาร์จเกราะของฉัน
ฉันถูกยิง
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
ศัตรูอยู่ใกล้มากๆถึงเวลาที่เราจะสู้แล้ว
ศัตรู
โอ้โหดีดีจริงๆ
เปิดใช้ Phase Chamber
ฉันถูกยิงฉันถูกล็อกต้องการความช่วยเหลือ
สองมันลุย
ศัตรู
กำลัง
กำลังพุ่งไปข้างหน้ากำลังพุ่งไป
อีโหเจ็บนะนั่น
กำลังยิงต่อ
อีกครึ่งนาทีวง safe zone อยู่ใกล้
ฉันถูกแล้วอย่าทิ้งฉันไว้ที่นี่ฉันเท่านั้นที่จะเป็นคนบอกว่าเมื่อไหร่คือจบ และตอนนี้ก็ยังไม่ กำลังพุ่งไปข้างหน้า
ศัตรูอยู่ใกล้มากๆถึงเวลาที่เราจะสู้แล้ว
กำลัง reload
ฉันไปแล้วนะ
พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ
skill ultimate พร้อมแล้ว
กำลัง reload
พบศัตรู
ศัตรูนั่นถูกซอยร่วงแล้วกำลังชาร์จ
ศัตรู
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
กำลัง reload โอ้โหมันดีดีจริงๆกำลังคว้าง
เปิดใช้ Phase Chamber
โอ้ดูสิมีคน
ดูแผนที่ย่อของคุณสิ
นั่นเป็นรายสุดท้ายในทีมนั้นแล้ว กำลังโดน
เปิดใช้ Phase Chamber
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
นกศัตรูนั่นแหละกำลังโดนยิง
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
ดีมาก ฉันเป็นผู้นำสถิติสังหารรายใหม่
แต่พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ กำลังชาร์จเกราะของฉัน
กำลัง reload
เราเหลือเวลา1 นาทีระวัง frag grenade เปิดใช้ Phase Chamber
ระวัง Arc Star
ระวัง
เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น ศัตรูอยู่ใกล้มากๆถึงเวลาที่เราจะสู้แล้ว มีอีกทีมกำลังโจมตีเรา ต้องการความช่วยเหลือตรงนี้
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
กำลัง reload
ฉันมาช่วยคุณแล้วสหาย
หมดเวลานอนแล้ว กำลังชาร์จเกราะของฉัน
เจอศัตรู กำลัง reload น็อกศัตรูแล้ว สังหารศัตรูแล้ว ศัตรูกำลังยิงฉันต้องการความช่วยเหลือทางนี้
รอบที่ห้าเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
โยนเมนพร้อมแล้ว
เจอศัตรูอาจมีอะไรดีๆอยู่ทางนี้
พี่คาเทมีอีกที
กำลังไปหาคุณ
ประจำ
เปิดใช้ Phase Chamber
กำลัง reload
พุ่งไปข้างหน้า คว้า banner นั่นซะกำลัง reload
ลุยแล้วนะ โอ้ไม่ มีอีกทีมอยู่ แล้วหนึ่งรายกำลังชาร์จเกราะของฉัน
skill ultimate พร้อมแล้ว
อาสตา กำลัง reload ศัตรูอยู่ใกล้มากๆถึงเวลาที่เราจะสู้แล้ว
คำเตือน
ศัตรูนั่นถูกต่อยร่วงแล้ว
วง safe zone กำลังขยับ
ultimate พร้อมแล้ว กำลัง reload ฉันได้กระเป๋าแล้วเว้ย
เปิดใช้ Phase Chamber
เขายิงโอ้ไม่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 มีทีมอยู่
รอบที่ 6 เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
นั่นก็เป็นพวกเขาทั้งหมดแล้วทำได้ดีมาก compadre กำลังชาร์จเกราะเร็วเข้าเร็วเข้า กำลัง reload กำลังโดนยิง
กำลังพุ่งไปข้างหน้า มีอีกทีมอยู่ที่นี่เราติดกับแล้ว ฉันกำลังชาร์จเกราะคอยระวังให้ดี